สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X Dumpsing ครับผม อ่ะ แล้วก็เสี่ยตินก็บอกว่า มีข่าวดีกับเจ้าวาเลนไทน์ครับผม อ่ะ ข่าวดีอะไร อ่า เสี่ยอันครับ หรือว่าอู่อีสานใต้ดำแต่งครับผม จะเอาเจ้าวาเลนไทน์ไปอยู่ด้วยครับ แต่ มัดจำไว้แล้ว ติดมัดจำแล้วครับ เจ้าวาเลนไทน์ครับ ฮึ สุดจัด แก้ว เสี่ยอันมัดจำเจ้าวาเลนไทน์ไว้ครับผม เสี่ยอันบอกว่าจะเอาคันนี้แหละ ถือว่าคุ้มครับ บุงกี สลงสลักก็ทำให้ใหม่ครับ ทำใหม่หมดเลยครับ ระบบดีครับคันนี้ครับ ถือว่าได้ไปนี่คุ้มมากเลยครับ แอร์ก็ทำให้ใหม่ครับ แอร์พี่เก่งก็เพิ่งทำให้ใหม่ สปริงคอนโทรล control ก็ทำใหม่ครับ โอ้โหแก้ว มีแต่ เปลี่ยนถ้าอยากให้ดีก็เนี่ยครับ เปลี่ยนแท็กใหม่ ใบแท็กครับ ก็โอเคนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะครับ คันนี้ครับเจ้าวาเลนไทน์ครับ เสี่ยอัน ขายอ่าร้อยสี่สิบไปก็จะมาเอาเจ้าวาเลนไทน์เป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็ไม่รู้ว่าวันไหนนะครับผม แต่เสี่ยตินบอกมาเมื่อเช้าครับ เสี่ยอัน อ่ามัดจำไว้เป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็ดูตอนต่อไปครับว่าจะไปวันไหนครับ เจ้าวาเลนไทน์จะไปอยู่อู่อีสานใต้วันไหนครับ สปริง control พี่ตินก็เพิ่งเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนให้มันนิ่มกว่าเดิม เพิ่งเปลี่ยน ถือว่า ใช้ได้เลยครับ จะได้ไปอยู่กับเสี่ยอันไหมคิดว่า เขามัดจำไว้แล้วอ่ะพี่ตินบอกรีวิวเลยนี่ ถือว่าทำใหม่หมดเลยเนาะองค์แอร์ก็เพิ่งทำครับ ช่างเก่งก็เพิ่งทำแอร์ไปให้ครับ เครื่องก็โอเคครับ ตามสภาพนี้เลยครับ สายพานแอร์ก็เพิ่งเปลี่ยนครับ ถือว่าคุ้มครับ เพราะทำสลักบุงกี่ให้ใหม่ด้วย เพิ่งทำสลักบุงกี่เสร็จเมื่อวานครับ เพิ่งประกอบเมื่อวาน เดี๋ยวเจ้าวาเลนไทน์จะได้ไปอยู่นู่นไหมเดี๋ยวรอชมครับ ฮะ อู่เสี่ยอัน
รีวิว
สารใต้น้ำแต่ง
หรือไปเช็คอยู่นู่น หรือไป
เดี๋ยวไหน
บาลอง
เฮ้ย
ไปรัง <laughs> ไปกับพี่ชู
บอก เจ้าวาเลนไทน์ มัดจำ โอเคครับสภาพ แกขายคันนั้นไปก็จะเอาคันนี้แหละไปอยู่ที่อู่ครับ เก็บสีใหม่ก็สวยแล้วนี่ เนาะ ทำสีใหม่ก็โอเคแล้ว อู้เสียตินก็จอดอยู่นี่ก็ซ่อมเยอะครับเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ครับทำนู่นทำนี่จนดีอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูอาจารย์ชูครับ อันนี้จะเชื่อมท่อเชื่อมท่อใช่ไหม เชื่อมท่อใหม่ครับ พี่เหลาก็อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายอีกแล้ว ทำอะไร
เมื่อกี้
ขนุนนะ
ไอ้ที่มันหัก
อ๋อ ไฟแก๊สอ่ะ
โอ้
โอ้
ช่วยขโมยไปแล้ว
ย ติดมัดจำ มัดจำเป็นที่เรียบร้อย สลักใหม่ บูทใหม่ ทำใหม่ช่างกล้องทำให้ใหม่หมดเลย แน่นปึ๊ก เจ้า เอส เค ศูนย์สี่ห้า แอร์เย็นเจี๊ยบ เดี๋ยวเราก็จะตามไปหาอาจารย์ชูครับ น้ำมันไฮดรอลิกก็ เพิ่งเติม เปลี่ยนใบแท็กใหม่ก็สวยแล้วนี่ เปลี่ยนใบแท็กใหม่ พี่เรานั่งถอนหายใจ เดี๋ยวก็สตาร์ทรถไปครับเดี๋ยวเราจะตามไป ตามพี่ชูครับไม่รู้ว่าไปทำงานที่ไหนด้วยครับไม่รู้จะตามทันหรือเปล่านะ ทำสีใหม่ก็ไปอยู่นู่นผมว่าเสี่ยอันน่าจะจัดเต็มหรือเปล่า ถ้าไปอยู่กับเสี่ยอันครับ ขายคันนู้นจะเอาคันนี้ไปไว้ standby แน่นอน พี่ตินบอกว่ารีวิวเลย มัดจำเรียบร้อย ว่างั้น เอส เค ศูนย์สี่ห้า ครับโกโก้ครับ พี่เหลาก็น่าจะทำนู่นแหละ
แต่ถ้าไปห้องผม
ฮะ
เชื่อมยี่สิบ
ผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเด็กหน้างานเขาผมจะไปดูหน้างานก่อน ผมยังไม่รู้เลยว่าเขาย้ายรถไปตรงไหนอ่ะถามพี่ชูพี่ชูก็ไม่บอก แต่ไปดูเขาก่อน เดี๋ยวมา เดี๋ยวเราไปดูจานชูครับเดี๋ยวพี่ผมมาหาเราน้อยต่อ เสี่ยอันมัดจำเป็นที่เรียบร้อยครับ เจ้าวาเลนไทน์จะได้ไปอยู่อู่เสี่ยอันไหมมัด น่าจะได้ไปอยู่นะ คิดว่าไม่น่ารอดเสี่ยอันแน่นอนครับ แต่เราไปหาอาจารย์ชูครับ ไม่รู้ว่าไปที่ไหนครับ <coughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ไว้เจอคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ